ดวง7วันเกิดประจำวันที่ 19 มกราคม 2569 สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์วันนี้ เป็นวันที่เหมาะกับการใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน ซึ่งจะนำมาซึ่งไอเดียใหม่ๆ และความสำเร็จได้ไม่ยากนัก ด้านความรักจะเต็มไปด้วยความโรแมนติก และความหวานชื่น การเปิดเผยความรู้สึกดีๆ จะทำให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุขและตื่นเต้นในการใช้ชีวิตร่วมกัน สีนำโชคที่ส่งเสริมด้านรายได้ และการค้าขายคือสีเขียวและสีฟ้า ส่วนทิศตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นทิศเสริมพลังอำนาจ วาสนาบารมี และทำให้เป็นที่น่าเคารพ โดยช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือระหว่าง 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีและ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ผู้ที่เกิดวันอังคารวันนี้อาจต้องเผชิญกับงานที่ต้องใช้ความอดทนและความพยายาม แต่ก็จะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายและความชื่นชมจากผู้อื่นได้ แน่นอน ในเรื่องความรัก อาจต้องใช้เวลาและความเข้าใจในการสร้างความรู้สึกปลอดภัย และความพร้อมในการพัฒนาชีวิตคู่ สีน้ำตาลจะเป็นสีนำโชคที่ช่วยเสริมด้านโชคลาภและความสำเร็จให้ลุล่วงไปด้วยดี ทิศใต้จะช่วยเสริมความรักและเมตตาอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ในหลายๆด้าน ช่วงเวลาที่เป็นมงคลคือ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับท่านที่เกิดวันพุธ วันนี้เป็นวันที่การงานจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ด้วยโอกาสดีๆที่เข้ามาควรเตรียมตัวให้พร้อม และกล้าที่จะเสี่ยงกับสิ่งใหม่ๆ ด้านความรักจะมีการพัฒนาที่น่าตื่นเต้น เปิดใจรับความรักและสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง สีดำและสีเทาจะช่วยเสริมธุรกิจให้มีผลกำไร และโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ทิศตะวันตกจะช่วยเสริมด้านความรักและความสัมพันธ์ อาจได้พบเจอคนที่ถูกใจอย่างไม่คาดฝัน ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา และ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ความรู้และประสบการณ์ที่ลึกซึ้งในงาน จะนำมาซึ่งการยอมรับและความเชื่อถือจากผู้อื่น ทำให้คุณเป็นที่ปรึกษาและได้รับการไว้วางใจ ด้านความรัก ความสัมพันธ์จะลึกซึ้งและมีความหมายทางจิตใจ ช่วยให้คุณรู้สึกเติมเต็มและมีความสุขในชีวิต สีเหลืองและสีทองจะช่วยเสริมด้านความรัก ความประทับใจ และการสนับสนุนจากคนรอบข้างทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะช่วยส่งเสริมความสำเร็จด้านการเงิน การค้าขาย และการเจรจาต่อรอง ช่วงเวลาที่เป็นมงคลคือ 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา และ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี วันนี้ความยุติธรรมและความเที่ยง ตรงจะช่วยให้คุณเป็นผู้นำที่ดี และได้รับความไว้วางใจจากทีมงานและผู้ร่วมงาน ด้านความรัก ความซื่อสัตย์และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง และมั่นคงในระยะยาว สีแดงและสีแสดจะช่วยเสริมผลสำเร็จ ชื่อเสียง และโชคลาภทิศเหนือ จะช่วยส่งเสริมการค้าขายทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือ 7:30 น.ถึง 9:30 น.และ 15 น.ถึง 17 น.สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ วันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเติบโตในสายอาชีพ โดยการนำประสบการณ์เดิมมาประยุกต์ใช้ จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมาย ด้านความรัก ความทรงจำที่ดี จะช่วยให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกัน สีม่วง และสีแดง จะช่วยเสริมความรักให้สมหวัง และเป็นที่ชื่นชอบ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือจะช่วยส่งเสริมความสำเร็จในการสอบแข่งขัน และการเลื่อนตำแหน่ง ช่วงเวลาที่เป็นมงคลคือ 8:30 น.ถึง 10 น.และ 14 น.ถึง 16 น.30 น.ท่านที่เกิดวันเสาร์วันนี้ควรหาเวลาพักผ่อนเพื่อผ่อนคลายความเครียด เมื่อคุณได้พักสมองแล้ว จะมองเห็นโอกาสใหม่ๆ รอบตัว และพร้อมรับมือกับความท้าทายที่กำลังจะมาถึง ด้านความรักควรพิจารณาความสัมพันธ์อย่างรอบคอบ และเข้าใจคุณค่าของคนรัก ซึ่งจะทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกซาบซึ้ง และมีความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกัน สีชมพูจะช่วยเสริมการสนับสนุนและการอุปถัมภ์ค้ำชู ทิศตะวันออกจะช่วยให้การค้าขายเป็นไปได้ด้วยดี และการลงทุนประสบความสำเร็จ ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือ 8:30 น.ถึง 10 น.และ 13 น.ถึง 15 น.สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้คุณจะประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ความพยายามของคุณจะได้รับการชื่นชมและตอบแทนอย่างคุ้มค่า ด้านความรักคนรักของคุณจะมอบความอบอุ่นและความสดใสเหมือนแสงตะวัน ความสัมพันธ์ของคุณจะเต็มไปด้วยความรักและความเอาใจใส่ทำให้ชีวิตคู่มีความสุข สีขาวและสีเงินจะช่วยเสริมพลังบารมี วาสนา และทำให้เป็นที่เคารพยำเกรง รวมถึงโชคลาภ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะช่วยเสริมความรักและมิตรภาพที่ดีงาม มีเพื่อนฝูง คอยช่วยเหลือ ช่วงเวลาที่เป็นมงคลคือ 5:30 น.ถึง 7:30 น.และ 11 น.ถึง 13 น.